xin mời quá trình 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 xin

อนนี้อาเปแกงส้มเนาะมีนูแกงกรับมีลาบนี่ลาบต่อเนาะสอยลาบ่ะ

ี๋ยวังขั้นตอนนึงเนาะการนองน้ำสุดท้ายเนาะการนองน้ำเนาะขั้นตอนจะมีขั้นตอนนึงเนาะขั้นตอนสุดท้ายเนาะแล้วก็เอาท่ารอท่าเน้ะหนามันเย็นแล้วก็ใไส้เอาไส้ล่ะก็เริ่มปรุงมันจะกินเลยเนาะเอาเริ่มเนาะเริ่มเริ่มใส่เนาะนี่เนาะเริ่มมีการปรุงแต้เหมือนนี่นิ่งเงยนิ่งเงย มันยง่ีส่งพาน้ำาะตาติบวด่หน่อสน้ำหลๆน้มมใส่สูตัวนี้ลเขาจะเขาจะทิ้มนงเละต้องต้องมาหัว้ นี่น้ำเดืโอ้ชอบกินแต่แก้วนี่มั้การนี้มันขึ้นหนูดังแบบนี้บุปู้ใส่เนาะบ้วงบ้วงบ้วงโอ้ยแม่ยเม่ยเดือดเลยใส่เลยส้มเลยวันนี้นี่นะอยู่บานเฮาเนะแบบกินแบบสารพัดมันจะเต้าเนาะเต้าเต้า ต้องนอนตองขัดขดต้องัดจริงจริงพดกงร่างตองสนอนเพราะว่าปลาเขามันหนัวแล้วบันนี้ต้องใส่บพอเพียงเด้แังเลยกพ่วงนิดห่อยนะเนี่ไอ้น่าหึงน่า

ซ right. oh, uh, well. no, ื้อหมูโซนหมูซี่บี้ร้อนดีเนาะด่วนขึ้นแน่นุนิดจะไปกินเนี่ยนุนิดนุนิดอุ้ยนี่ว่าสเปกมองตรงนยอก่านียมองนี่ลมจะยวเลยมองดีมากนจะมีหน่อมันจะมีหอมแคร์นี่อะไร คอาเนี่ยมาได้ปคืไม่ได้บไปก็ได้เราเราได้แล้วเนาะดยบมันลงคอน่ทนตมานซาเจอเลยนาะโอ้โหเดี๋ยวเขาเนี่กินลาปลาไหมจะ่ำหลือไ

เอ๋อยา่ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องแาวเน็ตหรือแาวอันอยูทูบเด้อพี่นอ้องเนาะ